สวัสดีครับ ผมเจคุมตัวแทนจากแผนก Electronic และ Mechatronic วันนี้จะมาแนะนำสมรรถนะรายวิชาว่าในหนึ่งเทอมเราเรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
สำหรับสมรรถนะรายวิชานักศึกษาระดับปวส.1 นะคะ สาขาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 วิชาด้วยกันนะคะสำหรับรายวิชาแรกนะคะ วิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะคะ วิชานี้ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์เซ็นเซอร์และทรานสดิวเซอร์ มอเตอร์ power semiconductor นะคะ ชนิดและคุณสมบัติของเซ็นเซอร์นะคะ และการประยุกต์ใช้งานทางงานอุตสาหกรรมนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่ 2 นะคะ วิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับวิชานี้ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมภาษา C โครงสร้างภาษา เงื่อนไข การต่อยอดงานด้านไมโครคอนโทรลเลอร์และสมองกลฝังตัวค่ะ ไปที่วิชาที่ 3 นะคะ วิชา Programmable Logic Control สำหรับวิชานี้นะคะ นักศึกษาจะได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมควบคุมระบบอัตโนมัตินะคะ และในรายวิชานี้นะคะ เราจะมีการทดสอบมาตรฐาน PLC ระดับ 1 นะคะ นักศึกษาที่ทดสอบผ่านนะคะ นักศึกษาจะได้รับใบรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันความสามารถที่นักศึกษาจะได้ใช้ในการสมัครงานในอนาคตนะคะ ต่อไปวิชาที่ 4 นะคะ วิชาการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ นักศึกษาก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการสร้างและการออกแบบลายวงจรพิมพ์ แผ่น PCB แบบหน้าเดียวและแบบ 2 หน้านะคะ เป็นการเขียนแบบด้วยโปรแกรมออกแบบวงจรพิมพ์นะคะ และวิชาสุดท้ายค่ะ วิชาเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับนะคะสำหรับวิชานี้นักศึกษาของเราจะได้เรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของโดรน การใช้งานโดรน การตรวจซ่อมโดรนเบื้องต้นนะคะ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ 5 วิชาสำหรับสมรรถนะระดับปวส.1 นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสมรรถนะในเทอมนี้ พบกันใหม่ช่วงปลายเทอมจะกลับมารีวิวอีกครั้งสำหรับวันนี้bye bye ครับ